เดี๋ยวจะแสดงข้อมูลให้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าอันไหนที่มันไม่ตรงตามข้อเท็จจริง สามารถทักท้วงเอะอะกันได้นะคะ
นายนพดลใจปวงนะครับ อันนี้เสียชีวิตนะครับเนาะนพดลใจปวง ให้นางสาววรพรคำแหลง คนนี้เป็นหลาน นายชื่นลาวันนะครับ ให้นายสุชาติสมเตียมนะครับ ซึ่งเป็นหลานต่อไปนางจันนภาหลวงคำนะครับ ให้นางอัมพาอินพรมเป็นน้องสะใภ้
ที่มาที่ไปของเวทีวันนี้นะครับก็คือเนื่องจากว่าเรามีการทำข้อมูลเรื่องการใช้ที่ดินในพื้นที่ป่าสงวน แล้วก็อุทยานแห่งชาติมาหลายครั้งหลายรอบนะครับ ซึ่งเรามีข้อมูลตั้งแต่มติถือครองตามมติครม. 30 มิย.41 อันนี้คือ1ข้อมูลละนะครับ2ก็คือตอนที่เราทำทะเบียนประวัติที่ดินรายแปลงประมาณปี 5758 โดยท้องถิ่นร่วมกับภาคประชาสังคม ซึ่งที่ผ่านมาเรามีการออกทะเบียนประวัติแต่เราจะมีตรงสีแดงๆเขียนด้วยว่าเอกสารนี้ไม่ใช่เอกสารทางกฎหมายทำให้ตัวนี้เราทำกินแบบโดยการอนุโลมครับก็คือนี่เป็นข้อมูลก้อนที่2นะครับ ข้อมูลก้อนที่3ก็คือข้อมูลตามพรบอุทยานแห่งชาติเมื่อปี 62 ตามมาตรา 64 ซึ่งข้อมูลตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่3ก้อนข้อมูลแต่ละอันเนี้ยไม่ตรงกันเราจะทำยังไงให้ข้อมูลเหล่านี้มาเป็นข้อมูลเดียวกันให้ได้หรือว่าเป็นวันแมปอะครับโดยเป็นที่ยอมรับของทั้งชาวบ้านด้วยทางอุทยานด้วยนะครับโดยการมารีเช็คข้อมูลใหม่ทำข้อมูลร่วมกัน กระบวนการตอนนี้นะครับในพื้นที่อำเภอเวียงแหงเรานะครับได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานในระดับพื้นที่นะครับหมู่บ้านละ10คนโดยแต่งตั้งโดยท่านนายอำเภอเพื่อให้10คนเนี่ยเป็นผู้ที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านเข้ามาถึงในการให้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่ออะไรนะครับเนื่องจากที่ข้อมูลเดิมเนี่ยตั้งแต่30 มิย.41 ซึ่งมันผ่านมา20กว่าปีนะครับบางทีข้อมูลอาจจะไม่ตรงแล้วเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับเราจะทำข้อมูลให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับโดยยึดหลักก็คือให้มีร่องรอยทำกินก่อนปี57นะครับเป็นกติการ่วมกันนะครับ ตอนแรกก็ยังขลุกขลักนิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากกระบวนการในการทำงานเนี่ย มันเหมือนมาเริ่มใหม่ด้วยกันทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยทั้งกรรมการหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นด้วยแล้วก็ชาวบ้านด้วยทุกคนเหมือนกับมาเรียนรู้ร่วมกันข้อมูลมันทำมาตั้งแต่3รอบนะครับ30 มิย.41 ตอนนั้นยังไม่มีคำว่า ไม่เกิน20ไร่นะครับแต่พอมันมีตามพรบอุทยานแห่งชาติ62เพิ่มคำว่า ถือครองรายละไม่เกิน20ไร่ ครั้งที่สิทธิ์มันเป็นของเขาตั้งแต่ต้นซึ่งเขาทำกินมาก่อนนี้เขาไม่รู้หรอกว่าเขามีกี่ไร่แต่ว่าเราไปจำกัดสิทธิ์ให้เขาต่อชื่อต่อรายไม่เกิน20ไร่ทำให้เกิดกระบวนการที่ว่าเราต้องทำไมต้องมีการเปลี่ยนชื่อทำไมต้องมีการ ให้ภรรยาหรือให้ลูกอะไรเงี้ยครับให้สามีอะไรครับเพื่อให้กระบวนการมันไปได้ครับไม่งั้นมัน จะไปต่อไม่ได้ถ้าเราสมมติว่าเราไม่ให้ถือครองตามข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ทำงานไปได้สักระยะหนึ่งมันก็จะมีความคล่องตัวแล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติชัดเจนขึ้นครับให้ชาวบ้านเขียนคำร้องในวันที่ลงพื้นที่นะครับเขียนตรงนั้นเลยนะครับให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องและปัจจุบัน หลังจากที่ลงพื้นที่ทั้งหมด 4 วันนะครับได้ข้อมูลมาก็หนึ่งละไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อการแบ่งพื้นที่ไม่ให้เกิน 20 ไร่นะครับก็ได้ทำข้อมูลมาเสร็จ วันนี้ก็เป็นการคืนข้อมูลจากอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังซึ่งลงพื้นที่ครบทั้ง 5 หมู่บ้านของตำบลแสนไหแล้วนะครับเพื่อให้คณะกรรมการรับรองข้อมูลร่วมกัน
เรารับคำร้องมานะคะ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ในพื้นที่แล้วนะคะ ก็จะใช้รายงานการประชุมวันนี้นะคะ ในการรับรองข้อมูลเพื่อที่ การทำกินของราษฎรเนี่ยก็จะได้ตรงตามข้อเท็จจริง ช่วยดูกันเลยนะคะ อย่างละเอียดนะคะ
นางสาวนิชการสงคำเป็นเหลนหรือว่าเป็นหลานครับเหลน
แปลงนะคะมันจะมีอยู่3ประเภท3สีนะคะ สีเขียวคือแปลงที่เป็นข้อมูลเดิมๆมานะคะ แปลงสีดำกับแปลงสีเหลืองเนี่ยคือส่วนที่เรามาเห็นจากภาพโดรนหรือ Google ก็ดีนะคะ ที่เป็นอัปเดตว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะการเปิดพื้นที่อ่ะไม่ใช่แค่สีเขียวนะคะ มันมีการเปิดพื้นที่ไปมากกว่านั้น พอไปเช็คร่องรอยในอดีตและตรงไปตามเงื่อนไขเนี่ยแปลงนี้ก็ต้องเพิ่มให้มันจะถูกแปลงเป็นสีเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะตรงข้อเท็จจริงมากที่สุด แต่ตรงสีดำเนี่ยพอเราไปหาหลักฐานร่องรอยเนี่ยการทำกินมาก่อนหน้านั้นน่ะมันไม่มีจริงๆตรงนี้เราก็ต้องคุยกับราษฎรให้เข้าใจ
วันนี้ข้อมูลที่ทางอุทยานเอามาส่งคืนข้อมูลให้ทางคณะกรรมการดูนะครับก็จะมี1ก็คือรูปแปลงนะครับที่ได้มีการยืนยันจากเจ้าของแปลงนะครับแล้วก็2ก็คือเรื่องการเปลี่ยนชื่อสู่ทายาทอะไรเงี้ยครับ
ตารางนี้นะคะ ท่านใดรู้จักนะคะ แล้วข้อมูลตรงนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ให้แจ้งได้นะคะ หรือมีการเอ๊ะว่าเอ้ยไม่ใช่ญาติกันเลยอะไรเงี้ยคะ สามารถเอ๊ะได้เหมือนกัน ช่วยดูกันเลยนะคะ
นางดวงบุภาปานันนะครับ ให้นางสุคำแสนคำนะครับ อันนี้เป็นพี่สาว นายหวันอินพรมนะครับ ให้นางจิตรานะครับซุ่มเตรียมเป็นหลาน กัญญารัตน์พิมพ์ปัญญา ให้พ่อนายดวงมาพิมพ์ปัญญานะครับ ซึ่งเป็นพ่อนะครับ นายจันดีปัญญาป้อนะครับ ให้นางสาวชนิดาปัญญาป้อ ชนิดาเป็นหลานของนายจันดี ต่อไปครับ นายชิดกันใบได้เสียชีวิตนะครับ นางสาวละพินกันใบเป็นลูก ต่อไปนะครับ นายสุพินขาวผ่องนะครับ ให้นางบัวไหล ซึ่งบัวไหลเป็นภรรยา
ก็คือวันนี้เป็นการรับรองข้อมูลนะครับหลังจากนี้ก็จะได้เอามติที่ประชุมวันนี้เพื่อไปประชาคมในหมู่บ้านของเราอีกรอบหนึ่งครับเพื่อให้ชาวบ้านได้รับรู้ข้อมูลแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอามติประชาคม กับข้อมูลตัวนี้เข้าไปสู่ระดับกรรมการระดับอำเภอพิจารณาอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นก็จะส่งคณะกรรมการจังหวัดเพื่อพิจารณาต่อไปครับสุดท้ายปลายทางก็คือเป้าหมายเราคืออส.12 อส12เป็นเอกสารรับรองโดยกรมอุทยานแห่งชาติเอกสารตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ยืนยันว่าชาวบ้านมีสิทธิ์ทำกินถูกต้องตามกฎหมายโดยที่กระบวนการทั้งหมดชาวบ้านมีส่วนร่วมนะครับไม่ใช่ว่าทางอุทยานมาทำฝ่ายเดียวอะไรครับ อันนี้เป็นความหวังที่สุดเลยครับว่าพื้นที่แสนไหจะเป็นพื้นที่นำร่องก็ได้นะครับเป็นพื้นที่เรียนรู้ร่วมกันนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยทั้งชาวบ้านด้วยเพื่อว่าจะได้เกิดกระบวนการว่าเราที่ลงพื้นที่แล้วเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างแล้วเราจะไปแก้ปัญหาเหล่านี้ ในพื้นที่อื่นๆได้ยังไง ทางอุทยานแห่งชาติถ้าอยากจะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับก็ต้องสร้างพื้นที่ให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าอส12เนี่ยได้สิทธิ์อะไรยังไงบ้างไม่ใช่ว่าเข้าร่วมอส12แล้วไปจำกัดสิทธิ์ให้น้อยกว่าเดิมหรือว่าได้สิทธิ์เท่าเดิมแต่คนที่ไม่เข้าร่วมคนที่ไม่ขบวนการก็เหมือนกันไงครับมันทำให้ไม่เกิดความแตกต่างว่า คนที่เข้าร่วมในกระบวนการอส12ได้สิทธิ์อะไรมากขึ้นแค่ไหนถ้าสมมติว่าโอกาสข้างหน้าถ้าสมมติกฎหมายเปลี่ยนหรืออะไรเปลี่ยนเขาสามารถต้องเข้าถึงสิทธิ์ตามกฎหมายที่สูงกว่านั้นหรือถึงสิทธิ์ที่สูงกว่านั้นไม่ใช่ไปจำกัดสิทธิ์เขาแค่อส12